สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหนังมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับก็ต้องบอกว่าเจอเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับก็แน่นอนนะครับที่เราจะวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับก็เป็นโปรแกรมของศึกมวยมันวันศุกร์นะครับซึ่งจัดมาให้เรียบร้อยสามรายนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปดูที่เต็มที่เด็ดเต็มตีนนะครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานิดหนึ่งนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย สอง สอง นะครับมาวันนี้ลุยกันนะครับสามรายมีทั้งช่วงแรกและก็ช่วงสองนะครับคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงแรกนะครับที่คัดมาสองรายด้วยกันนะครับนั่นก็คือคู่รองของรายการนะครับเดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเจอกับทางด้านเจริญเงินบุญล้านนามวยไทยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากันทางด้านเดชเพชรเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ลดจุดสี่ส่วนทางด้านเจริญเงินเนี่ยมาชั่งได้ตามพิกัดนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับ เรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเดชเพชรนะครับต่อสามสองนะครับเดชเพชรต่อสามสองนะครับพื้นเพฟอร์มหลังเป็นอย่างไรนะครับทางด้านเดชเพชรวันเดชเจ็ดแปดเก้านะครับหรือว่าวอสังประภัยศักดิ์วิเชียรตัวเดียวกันนะครับมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมอยู่เพชรยินดีนี่คือแฝดพี่ของเจ้าเพชรเดชนะครับก็ประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัดบู๊ดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ช่วงหลังเนี่ยเข้าป่าเลยนะครับแพ้น็อกอีเซแพ้คะแนนสุดหล่อแพ้น็อกเพชรนำโชคสต้องปาจีนมานะครับแล้วก็หายไปตั้งแต่กุมภาพันธ์ส่วนทางด้านในเจ้าเจริญเงินบุรณามวยไทยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับจากจังหวัดลำปาง ซ้อมอยู่บุรณามวยไทยนะครับประเภทหมัดเอ่อมวยขวานะหมัดหนักนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงได้ลุ้นได้เสียวตลอดนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะเพชรพันล้านชนะเพชรซิงเกิลแล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรพันล้านนะครับแต่ก็หายไปตั้งแต่สิบสองมีนาเอ่อสิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับก็น้ำหนักก็ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะครับ ยี่ร้อยยี่สิบผมว่าก็น่าจะอยู่ในเวทพิกัดที่โอเคแล้วแหละนะครับแต่ความรู้สึกผมนะผมมองว่าไฟนี้เดชเพชรชั้นเชิงมันความเป็นมวยมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับยังไงไปที่นั่นเจ้าเดชเพชรแล้วกันคิดว่าน่าจะแจ้งเกิดได้นะครับมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านไอ้เจ้าเจริญสุขนะครับบุญล้านนามวยไทยนะครับเจอกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทย คู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่ากันนะครับเจริญสุขเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ขาด หนึ่งจุดห้า ส่วนอันนั้นสายเลือดนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง นะครับลดจุดสอง นะครับแน่นอนนะครับเรทเปิดเนี่ยอยู่ที่เจริญเสมอเจริญสุขนะครับคู่นี้สูสีนะครับคู่นี้สูสีนะครับเจริญเงินเจริญสุขค่ายบุรณามวยไทยเนี่ยมันสไตล์เดียวกันหมดนะครับมันสไตล์เดียวกันหมดเลยนะครับโดยที่เจริญสุขบุรณามวยไทยหรือว่าเจ้ากะเหลี่ยงน้อยนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดบูดุดันนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้ยอดกล้าแพ้แวววาวแล้วก็ชนะคะแนนเมืองลาวมานะครับชกเวลาสุดคือสี่มีนาคมส่วนนั้นเจ้าสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยนะครับซ้อมเพชรยินดีนะครับลูกชายของพี่ฟ้าชุชนสิทธิโอนี่แหละนะครับสายเลือดดีนะครับไม่งั้นคงไม่ได้ชื่อว่าสายเลือดหรอกนะฮะมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งขวาดีนะครับเก๋าเหลี่ยมเชิงดีนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเพชรอนันต์ชนะคะแนนเพชรเก่ง นะครับแล้วก็ชนะน็อกไอ้เจ้ามัจจุราชมานะครับต่อยเวทพิกัดที่ใหญ่กว่านะครับทางด้านเจ้าสายเลือดจะได้เปรียบเวทพิกัดที่ต่อยช่วงหลังเวทใหญ่กว่าแต่วันนี้มาเจอมวยอ่ามวยหนักมวยบู๊มวยดุดันมวยที่ถึงตัวตลอดอย่างเจริญสุขเนี่ยผมว่าเจริญสุขได้ลุ้นนะครับผมชอบไปที่ทางด้านเจ้าเจริญสุขบุรณามวยไทยนะครับแล้วก็ข้ามไปช่วงหลังนู่นเลยคู่เอกช่วงหลังนะครับเป็นคู่ของนำโทน เอ็ม ซี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับเจอกับอามีฮอสเซน วีนัมวยไทยหรือว่าอามีฮอสเซนคามารีนี่แหละนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่ากันนำโทนมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ขาดจุดหกส่วนอามีฮอสเซนเนี่ยมาชั่งได้ตามพิกัด ชั่งได้ตามพิกัดนะครับแล้วก็เรื่องของรูปร่างคู่นี้เนี่ยนะครับเอ่อต้องบอกว่าปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับเออเลทเปิดเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้านำโทนต่อ สิบเอ็ด แปด นะครับพื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้นำโทนเนี่ยมีแพ้เสือพยัคฆ์ชนะนำไทยชนะชนะไอ้เจ้าชนะศึกนะครับส่วนอามีฮอสเซนเนี่ยแพ้เพชรรุ่งเรืองแพ้อินทรีขาวแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะเพชรรุ่งแสงมานะครับผมดูแล้วความเป็นมวยก็ยังไม่เท่าไหร่อ่ะแต่หมัดมันหนักนะครับไอ้เจ้าอามีฮอสเซนหมัดมันหนักนะครับแต่เอ่อชกแบบรู้มากอ่ะหลังๆพอชนะแล้วมันชอบเก๋าชอบเต้นนะครับผมชอบที่ทางเจ้านำโทนดีกว่าแน่นะครับสรุปสามรายที่ให้กันไปนะครับก็จะมีรายแรกเลยเดชเพชรวันนี้แจ้งเกิดนะครับรายที่สองเนี่ยไปที่นั่นเจริญสุขนะครับได้ลุ้นได้เสียวมากกว่าและก็รายที่สามไปที่นั่นเจ้านำโทนนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามได้เลยนะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับวันนี้ผมแชมเปี้ยนลากันไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ